ภาษาสีขอรภูมิ คือเปลี่ยนพวกเราหมดเพราะพวกเราไม่เข้มแข็งใช่ไหมครับ ก็เราโดนเปลี่ยนเอาคำภาษาเดิมเราใช้มาพันปีแล้วเนี่ยโดนกายนะครับ ก็เหมือนที่สกายเนาะสกายมาเป็นสกา พอสกาปุ๊บก็วัดก็มาเปลี่ยนเป็นวัดภาษาไทยแล้วทรายขาว ก็คือถ้าเราไม่มีการอธิบายชุมชนไว้เนี่ยในอนาคตอีก5 ปี 10 ปีรุ่นเราหายตายจากไปแล้ว ทุกคนจะรู้ว่าที่มาที่ไปของทรายขาวภาษาเราคือสกาย จริงไหมครับ นี่คือตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเขียนภาษาชุมชนไว้ให้กับลูกหลานได้เรียนรู้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือหายไปเยอะ อันนี้คือแค่ตัวอย่างเนาะ อย่างตะโมงตะโมงก็เหมือนกันนะตะโมง เตา คือบ้านเรียกตะมองเนาะตะมองตะโมง อะไรนะครับ
ครับก็ สำหรับบ้านตะโมง
เดี๋ยว
จริงๆที่
ขอท่านผู้นำชุมชนขออนุญาต2 นาทีนะคะ ค่ะค่ะ
ครับ
เอาแบบนี้ครับเดี๋ยวท่านคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวหนูขอก่อน
ครับ
เพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วทีนี้ จากประสบการณ์ที่ยโสธราวิจัยเนาะในขณะที่ท่านกำลังพรั่งพรูความรู้ของท่านออกมาเนี่ยนะคะหนูจะเป็นคนจดบันทึกไว้เพราะว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับการที่ท่านจะมาเรียบเรียงเองเพราะว่าโดยเฉพาะชุมชนเนี่ยเขาไม่มีประวัติในการเขียนเขาไม่รู้ว่าเขาต้องอธิบายภาพพจน์ประวัติความเป็นมาของเขาอย่างไรอันนี้จะเป็นปัญหาสำหรับพวกเราที่จะเก็บข้อมูลลำดับต่อไปฉะนั้นหนูเลยอยากให้แบ่งอย่างนี้ค่ะท่านว่าท่านประธานคะว่าถ้าสมมติว่ากรณีของบ้านตาโมงที่ผู้นำชุมชนได้พูดเนี่ยอยากให้เขตบ้านตาโมงเขาพูดส่วนของเขาทั้งหมดก่อนว่าประวัติของชุมชนเขาน่ะมีอย่างไรเขามีเศรษฐกิจทำนาทำไร่แบบไหนนะคะแล้วก็เขามีประเพณีท้องถิ่นมีอะไรบ้างแล้วก็บ้านตาโมงเนี่ยมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญอย่างเช่นเขามีแซนอายะไหมเขามีประเพณีศาสตร์เดือนสิบเขาทำแบบไหนแล้วก็เขาใช้ภาษาสื่อสารอย่างไรแล้วเขามีประเพณีประจำปีที่ทำกับวัดสูงวัดต่ำของเขายังไงและใช้ภาษาในการสื่อสารยังไงแล้วก็เรื่องอาหารการกินเขามีอะไรบ้างซึ่งจะให้เขตทางนี้เนี่ยที่ท่านมีความรู้อยู่แล้วเนี่ยให้เขาพูดส่วนของเขาทั้งหมดก่อนและในส่วนของยโสธราจะจดบันทึกแต่ละชุมชนเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะแล้วทีนี้ก็จะเป็นเขตบ้านสกาดก็จะนำเรื่องแบบเดียวกันพอเวลาถึงเวลาปุ๊บเราก็คอนคลูดแล้วก็แลกเปลี่ยนว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็ให้แต่ละท่านที่เชี่ยวชาญเนี่ยที่เรายังขาดอยู่เนี่ยให้ท่านพูดสักประมาณท่านละ1 นาทีแล้วเราก็จะสรุปแล้วก็ตอนเที่ยงปุ๊บก็จะพอดีแล้วก็ทีนี้พอเวลาให้แต่ละชุมชนเขามายื่นข้อมูลให้กับเราเนี่ยถ้าบางตัวที่ขาดเนี่ยยโสธราได้จดไว้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องลงซ้ำอีกทีหนึ่งขอนำเรียนแบบนี้ว่าท่านประธานเห็นควรหรือไม่อย่างไรคะ ค่ะถ้าอย่างนั้นก็เริ่มผู้นำชุมชนในเขตของท่านทั้งหมดนะคะ
2 นาทีใช่ไหมครับ
หนูขอพูด2 นาที ส่วนท่านนี้คือข้างละประมาณ15 นาทีก็ได้ทั้งเขตแต่ละหมู่บ้านนะคะ
ครับ ก็ ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ ในส่วนของชุมชน บ้านตะโมงณปัจจุบันนะครับแต่ก่อน ชุมชนบ้านตะโมงแยกออกมาจากชุมชนบ้านตะโมงหมู่ 3นะครับก็แยกออกมาได้ ประมาณ เกือบ10 กว่าปีนะครับ10 กว่าปีแล้ว แต่ก็ ชุมชนบ้านตะโมง ตามที่กระผมได้ศึกษาข้อมูลมา ประวัติศาสตร์ ที่ตั้งเป็น บ้านตะโมง ก็ มีหลายๆจุด นะครับแม้แต่วัด แม้แต่ บ้านก็ช่วงนั้นมันมีประวัติศาสตร์ก็คือ มีคนตายทั้งหมู่บ้านนะครับ ช่วงโรคระบาด ตายเยอะนะครับทีนี้ก็ พอตั้งหมู่บ้านขึ้นมา ก็ มีไม่กี่ครอบครัวนะครับ แล้วก็ คำว่าตะโมง พื้นเพเห็นเขาบอกว่า เห็นเต่าสีทอง ขึ้นมาบนปราสาท วัดทีนะครับถ้าเรียกเป็นภาษาโกยก็คือ วัดที วัดสูง ครับ นั่นคือจุดที่เขาตั้งเป็นบ้านตะโมง นะครับแล้วก็ ประวัติศาสตร์ ที่มีการ ขุดแล้วก็ มีการเห็นแผ่น จารึก ที่หลวงพ่อ ท่านก่อนที่ท่าน มาปฏิบัติแล้วก็ ขุดแล้วก็สร้างพระทับตรงนั้นนะครับก็เจอสิ่งของหลายๆอย่าง ครับแล้วก็ คนที่ศึกษาข้อมูลจริงๆเดี๋ยวผมจะให้ท่าน คุณพ่อสุรเดชนะครับท่านเป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านด้วย แล้วก็ท่านเองก็รู้ประวัติศาสตร์มาก็เยอะกว่าผมหลายเท่านะครับก็อาจจะมอบให้ท่านเป็นผู้